ดีใจมากดีใจมากๆจริงเลยก็ขอบคุณแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดในขึ้นในช่วงนี้นะครับผมมันแบบได้เจออะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากมายได้มีตรภาพที่ดีเพิ่มขึ้นมากๆและก็ได้ได้สติด้วยวันนี้มีสติอ <c oughs> นอนเช็นนี้แล้วนะยังไม่ได้นอนเลย,เลยนอนน้อยมากแต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะ,ะค่อยๆปรับเวลากันแล้วพอเห็นใายทําใหปทั้งนันสงนี้มันอยู่ใจเรามันอยู่ใจมันก็ ดีใจมากผมผมดีใจแบบจริงๆเลยผมมาพูดจากแจจริงเลยวันนี้ผมดีใจมากเดี๋ยวเสร็จตรงนี้ผมก็เสร็จงานก็จะไปอยู่พวกเขาสักพักหนึ่งจริงๆเลยนะครับก็อะไร่ถามเลยที่ผ่านมาเราร้านที่เรารออยตอบตรงๆเลยก็คืออัดอั้นหลายๆอย่างครับผมแต่ก็มีความสุขที่มันกลบเข้ามาด้วยนะครับผมทุกอย่างมันจะเข้ามาคอยซัพพอร์ตกันในช่วงที่ผมเครียดที่สุดสุดท้ายมันก็จะเจอ เรายังมีโอกาสที่เจอโอกาสแล้วก็ทุกอย่างที่มันดีมากๆที่เข้ามาในชีวิตเราอะไรครับผมมันก็มีความทุกข์แต่ก่อนเนะี่ยผมเป็นคนที่เครียดมากนะผมรู้สึกว่าการที่เราจอมาร้องไห้หรืออะไรเนี่ยตัวผมเนี่ยจะไม่ทําแต่ว่ามันมหีหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ม่ได,ไได้ไม่ได้รู้ว่าผมแบบต้องแบบเจออะไรมาบ้างแต่สุดท้ายเนะี่ยผมก็ยังมองว่าแบบผมดีใจมากที่ได้ทําให้ทุกคนมีความสุขมากๆตัวผมก็มีความสุขมากๆที่สุดเหมือนกันครับผมระเบิดหรอ บอกตรงว่ามีมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ตัวผมเนี่ยเองไม่สามารถพูดออกมาข้างนอกได้นะครับเพราะว่ามันจะอาจจะแบบมีผลกระทบต่อหลายสิ่งได้ผมเลยเลือกมองว่าอย่างน้อยแค่ให้ผมได้ออกมาระบายบางสิ่งบ้างแล้วก็จุดจบของผมก็คือผมเห็นพวกคุณมีความสุขผมเห็นคนที่อายุเยอะที่แบบมิตรภาพใหม่ที่เราได้มาเจอผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลงมากตัวผมอายุ31แล้วตัวผมได้เพื่อนเื่อนแฟนแฟนที่อายุ 5 6 7 8 0บขึ้นมาะผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายกับชีวิตเราเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกแคร์ความรู้สึกพวกเขาผมเห็นพวกเขามีความสุขผมเห็นรูปพวกเขาส่งมาให้ดูว่าเขามีความสุขกัน,ผมก,มมกนผมก็มีความสุขมากาก็จะทําให้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันดีที่สุดครับผมแน่นอนครับผมผมต้องแบกรับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบหลายคนไม่รู้แต่สุดท้ายจุดจบของมันคือผมมีความสุขไม่เป็นไรทุกคนมีความสุขผมก็มีความสุขมากๆครับผม ไม่เกี่ยวกับงานเลยเ่วงน,นี้ชื่องน,นี้งานผมผมไม่เกลียดอยู่แล้วผมทางานมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะแบบมีอะไรที่เหนื่อยมากขึ้นเพราะว่าหลังเสร็จงานผมต้องมาทำาบ้านเพิ่มขึ้นอะไรหลายอย่างแต่ว่ามันไม่เป็นไรมันเป็นความสุขที่เราได้ทําให้หลายคนประสบความสําเร็จด,ด้วยทําให้หลายคนที่แบบชีวิตอาจจะต้องเหนื่อยตอนนี้เขาสบายขึ้นในหลายคนและผมก็มีความสุขมากมาครับอะไรที่มันทำให้เรามันมันัมใจตรง,ตรงนั้นที่เราเป็นคนช่วยเหลือ ผมแกลเรื่องเรื่องหนึ่งที่เราจะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับคือว่าถึงเราจะดูมีความสุขมากมายอะไรแต่ว่าแเบื้องหลังมันก็อาจจะมีความปนปลนทุกๆสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความสุขเสร็จอาจจะมีความน้อยใจเข้ามาบ้างอาจจะมีความอะไรที่แบบ มันคอยมาซัพพอร์ตกันวันไหนผมน้อยใจหรือแบบไม่ค่อยอะไรผมก็จะเจอมิตรภาพคนที่จริงใจกับข้อมาหาเราเราแค่นั้นเราก็รู้สึกว่ามีความสุขที่เราได้ได้เข้ามาอยู่จุดนี้แล้วครับมันจะโยโไปถึงทีมวางองเขาหนีที่มากระทำหรือเปล่าไม่ไม่ไม,ไม่ผมขอขอไม่พูดว่าอะไรมันเป็นยังไงดีกว่าก็แบบให้เป็นรวมรวมแล้วก็ทุกคนก็มีโอกาสเห็นไปพร้พอมๆมผมเพราะว่าทุกคนเรียกมันว่า ซีรีส์ใช่ป่ะซึ <laughs> ่งจริงๆผมมองว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากแล้วมันคือหลายๆคนจะไม่ได้ติดตามแล้วก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องแบบไร้สซระแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย,เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเนี่ยผมจะบอกว่าทุกอย่างมันเป็นการทํางานของหลายๆคนมันอาจจะมีอะไรที่แบบเราไม่รู้อีกมากมายแต่สุดท้ายก็คือว่าถ้ามันทําโดยภาพรวมให้ทุกคนได้มีความสุขเนี่ยมันก็คือมันก็คือความสุขมากๆก้อนหนึ่งที่เราได้รับและทุกคนได้รับแล้วก็คนไทยน่ารักมากๆอีกหลายคนเลยครับแล้วมันซีรีส์ของเรานะกับอามินมันแค่จ,จบซี มีภาคต่อผมบอกเลยว่าตัวผมเองก็ยังไม่รู้เลยครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับที่ตัวผมเองก็ยังไม่รู้ว่าว่าในอนาคตข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างอะไรจะเป็นไงบ้างแต่อย่างน้อยก็คือว่าเราได้ได้เจอมิตรภาพที่ดีมากไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งแบบมันไม่ได้แบบใครใครฟังอาจมองเป็นเรื่องเล่นวันนี้ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัวผมได้มิตรภาพที่ดีมากไม่ใช่แค่เกาหลีตอนนี้ผมไปแบบยุโยรปเม็กิก้าแบบคือแบบผมได้ไปเจอเพื่อนใหม่ที่เป็นงั้นแนะ่ะได้ไปแบบว่าแบบแบบ ช่วยเขาได้ไปช่วยพ่อลูกลูกเลี้ยงอ่อนให้แบบสไตล์ไปเลยได้แบบเล่นหลายคนเรามีความสุขมากที่เราได้ได้อยู่ตรงนี้ครับผมไม่งั้นพี่ถามแบบชาวบ้านเลยอ่ะเราจีบทำไมหรือว่ามันมีความทำมีคว่าแฟนไหมจีบไม่มีอะไรจีบไม่จีบก็คือจีบไม่จีบจีบจีบผมเออผมจีบผมจีบที่เห็นผมเข้าไปอยู่ในจุดนั้นอ่ะเราใช้ใจเราด้วย ร้อยเปอร์เซนต์ด้วยครับผมใช่ผมจีบจริงๆครับก็คือเหมือนไม่ศึกษาโอ้โหเรียกว่าศึกษาไม่ใช่ศึกษาไปด้วยกันพร้อมคนไทยอีกหลายคนนี่แหละภาษาละครับภาษาภาษาครับข้อดีครับผมตอนนี้เนี่ยผมผมโง่ภาษามากใช่ป่ะตอนนี้เราก็พัฒนาไปด้วยๆแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนที่มีความสุขกับการดูแล้วก็หลายคนที่ไม่ได้ไม่เคยได้ทั้งภาษาอกฤษไม่เคยได้ทั้งภาษาเกาหลีไม่เคยได้ภาษาอะไรตอนนี้ เรามันเริ่มได้ภาษาก็<ส>ไปเรื่อยๆนี่คือความสุขมากที่แบบว่ามันเป็นผลที่แบบว่าทุกคนได้กันไปด้วยนะมันมันน่ารักมากๆแต่ตอนนี้จีบไปถึงพันหน่ะนะครับถ้าคิดเปอร์เซ็นต์ผมเนี่ยลุยเต็มร้อยไปแล้วพี่เต็มร้อยจนนดนคนดา่าชิบหายวายวอดเลยและสุดท้ายก็เดี๋ยวมันเป็นไงก็เป็นงันนะ่ะแต่ว่าก็คือมันมีหลายเหตุการณ์ที่ทําให้เรารู้สึกว่าแบบเพิ่บางทีเราอาจจะต้องหยุดบ้างแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็ เดินทับกันใหม่พร้อมพร้อมลูกทับของชาลีนี่แหละครับผมเอารุ้นเลยว่าเราจีบเขาโอ้ขนาดนี้พี่ต้องรู้แล้วรับผม้เขายังไงบ้างพอเรากับจีบเขาจริงๆจเขาปฏิกริยายไงกับมากร่ก็มีมีอยู่มีอยู่มีอยู่ดีใจมากๆครับก็คือทุกคนก็เห็นอะไรไปพร้อมๆผมถึงหลังกล้องก็ต้องยอมรับว่าผมก็มีคุยกับบ้างอยู่แล้วแต่มันก็ก็คือความน่ารักก็คือว่า ผมและเขาและอีกหลายคนอยากออกให้ทุกคนเห็นมันเป็นความความความรู้สึกก่อนอื่นเลยผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะสิ่งหนึ่งที่ผมได้ได้รับมาตลอดคือผมไม่รู้โชคดียังไงคือผมเป็นคนที่เวลาจะมีความรักหรือเวลาทุ่มเทกับสิ่งใดๆเนี่ยทุกคนเปิดใจกับผมอันนี้เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้ยากมากก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยที่แบบเปิดใจกับผมขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนที่แบบยังนึกถึงกันอะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีมาก ก็จะพยายามทําให้ทุกอย่างมันดีที่สุดแล้วก็แบบไม่ให้ทุกคนผิดหวังแล้วก็ไปตอนมาไทยเราได้เห็นตัวตัวี่อนเจอจริงเป็นยังไงบ้างมันมันมันยิ่งประทับใจมากกว่าเดิมเลยน่ารักมาก <c oughs> คือผมต้องบอกว่าผมเนี่ยอาจจะได้เห็นช้ากว่าเพื่อนเพราะว่าเพื่อนที่ไปรับสนามบินได้เห็นตัวจริงที่ที่ใกล้ชิดมากกว่า <c oughs> แม่เรามาเล่ามาแม่เรามาเล่า <c oughs> มาปยจริงจริงวันนั้นอะผมต้องพูดตรงเลยนะผมยังมีอะไรยืนยันแรกผมเนี่ยคือใครคนด่าผมมันเยอะมากแต่ผมเนี่ยให้ทีมงานของผมเนี่ยเตรียมไปซัพพอ ลอรอบงั้นอยู่แล้วแต่ผมอะรู้สึกว่าเขาก็คือคนธรรมดาที่เริ่มต้นขึ้นมาหลายคนด่าผมชิบหายไว้ว่าผมบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากเห็นคือเขาเป็นคนธรรมดาที่ได้ได้เกิดขึ้นมาแล้วมีแฟนคลับกลุ่มขนาดนี้สิ่งที่เขามาก็ต้องมาในในฐานะคนธรรมดาแล้วเขาก็ต้องรับมือกับสิ่งที่ที่เขาต้องได้รับให้ได้เพราะมันคุ้มค่าสําหรับเขามากที่ว่า คนคนหนึ่งเขาต้องให้ใจกับคนที่ที่มารับด้วยแต่ผมมาเบื้องเบืบ้องหลังคือผมก็ส่งทีมงานส่งแม่ไปรับแม่ผมเนี่ยเขาไปนั่งนั่งกับกลุ่มแฟนคลับที่ไม่มีใครรู้นะแต่แฟนคลับเนี่ยจำหน้าแม่ได้เขาเลยบอกว่าเนี่ยแบบแม่ผมนะทั้ทงที่จริงๆนะคือแบบพี่ผมแม่ผมทีมงานเนี่ยเราไปอยู่กันแบบเงียบกริบเลยไม่แสดงตัวตนไม่แสดงผมไม่ได้ต้องการสิ่งอะไรพวกนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเขาเขาเห็นเขามีคนบอกอะนะก็เลยแบบเขาได้ทักทายกับคุณแม่อะไรเงี้ยทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวจริง น่ารักมากกว่าในในที่เราเห็นขนไลฟ์สดกันอะ <ๆๆ S 1> ไเรเงี้ยเขาก็เลยว่าเขาก็เลยจะว่าแม่ไปดูว่าที่นุ่สมัยอะ, <c oughs> อะไรก็ได้ <c oughs> <c oughs> น่ารักน่ารักคือคุณแม่ผมถ้าเข้าไปนี่คือเขาแม่ผมแม่ผมน่ารักมากครอบครัวผมน่ารักมากทุกคนน่ารักาม,มากอยู่แล้วของผมเนี่ยคือความรักจริงๆถึงว่าการที่ผมจะเข้าคือพีเคเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวผมเนี่ยไม่ได้อะไรนะสิ่งที่ผมเสียเวลาไม่ได้หลับ ตอนกลางคืนที่ต้องมานั่งเขียนนั่งดูติดตามคนนี้เป็นเดือนๆว่าเราจะเข้าไปช่วยผลักดันใครเท่าที่เราจะทําได้แล้วเราก็เข้าไปด้วยใจจริงๆพวกเขาได้เงินมหาศาลกันแต่ตัวผมเนี่ยไม่ได้อะไรแต่เราก็เต็มใจที่จะเข้าไปเพราะว่ามันคือความสุขที่สิ่งที่ผมได้มาเลยถึงผมจะพูดว่าจะไม่ได้อะไรมากมายแต่ผมที่ผมได้มาก็คือเพื่อนๆใหม่ที่ได้มารู้จักกันแล้วทุกคนก็จริงใจกับผมมากใครจริงใจกับผมใครจะไม่จริงใจผมก็ไม่เป็นไรแต่ว่าแบบคืออย่างน้อยเราเห็นคนกว้าง มีความสุขเราก็มีความสุขมากๆอย่างไร้เขาบอกว่านอกจากเราหล่อสมาร์ทแล้วเขาบอกว่ามันก็มาเปลี่ยนมาใช้น้ำสมุนเราแล้วตอนนี้เรายังไงอนุมัติไหมหรือว่าเออหรือว่ามันต้องประกาศปทางการยินดีครับผมยินดีมากยินดีมากเอออะไรนะการมินโปรเจกตได้เลยครับผมการมินโปรได้เลยครับผมอะไรนะอะไรนะมึงเขาบอกว่าเราช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้เขามีรายได้จากการอะไรที่สักรู้สึกยังไงจากตรงนี้บ้าง ผมรู้สึกไม่รู้จะพูดไงผมแค่ขอความน่ารักความจริงใจมิตรภาพที่ได้กลับมาบ้างแค่นั้นก็มีความสุครับถ้ามันได้กลับมาในสิ่งที่เราต้องการได้กลับมาครับถึงมันจะไม่ได้กลับมาแบบทุกสิ่งทุกอย่างแต่ผมก็ยังได้มิตรภาพถึงเราจะไม่ได้มิตรภาพอะไรที่มันจากใครแต่เราก็ได้จากแฟนๆที่มากขึ้นของเราอันนี้คือคนที่จริงใจอีกมากมายที่แบบ พร้อมอยู่กับผมอยู่ที <อะ S 1> ่งาน<บ>อย่นี้แต่ช่วมีคนอื่นไหมที่กับเจอคนอื่นมาแบบว่ามันอยากู้จากเราอยากมาเป็นแบบผมต้องบอกว่าจริงๆตอนนี้คือผมก็ไม่รู้ว่าตัวผมมันมาถึงจุดนี้ได้ไงนะ<า>ทั่วโลกพี่ในบริษัทรับสมัครงานเลยปะ <laughs> <laughs> เขาบอกว่าเป็นจะเปิดตัวแอดเวนเจอร์แล้วไม่ใช่ก็คือตอนนี้คือแบบโซนวันแค่ตั้งแต่เมื่อวานก็เป็นโซนอเมริกาโซนแบบยุโรปโซนอินเดีย เริ่มมีมิตรภาพเข้ามากับผมมากขึ้นแล้วตัวให่จะมาคอนเสิร์ตกับเราซึ่งแต่ผมอาจจะมีวิธีการการกรองของตัวผมอยู่เองนะแล้วก็การที่แบบว่าเราดูว่าคนที่ผมจะพาไปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่มีความสามารถจริงๆมีความสามารถไม่ว่าจะเป็นด้านเต้นร้องเพลงหรือว่ามีอะไรที่แบบมันน่าค้นหาแล้วสุดท้ายจุดจบอะสิ่งที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือสิ่งที่พวกคุณก็จะได้ค่อยๆเห็นค่อยๆเห็นคาแรคเตอร์หรือความจริงใจหรือความอะไรของแต่ละคนที่ ที่มันค่อยๆออกมาแล้วตอนนั้นอนะ่ะเราจะซัพพอร์ตใครจะไม่ซัพพอร์ตใครมันเป็นเรื่องของทุกคนเลยอะไรเงี้ยแค่วันนี้แบบแค่ทุกคนคมีความสุขก็แบบมีความสุขมากวันนี้จะได้แต่งงานตามเพื่อ <c oughs> นไหมคะแมไอ่ะแกแจ๊กกันเหรอ <c oughs> แบบแจ๊กอ่ะต้องวันนี้ต้องขอยินดีกับแจ๊กด้วยนะครับผมเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กแล้วก็แบบโหได้ได้มาเห็นแจ๊กถึงวันนี้ก็ดีใจมากๆด้วยก็จะคอยติดตามเหมือนกันตวนของผมเนี่ยปล่อยให้มันเป็นตามยถากรรมที่มันจะเกิดขึ้นนะครับผมคนไมว่าเออการ ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่าจะเป็นไงแต่ว่าตอนนี้ก็จะทําให้มันแบบดีที่สุดเราถ้าไปเราสมมติสมมติอยากแต่งกับตอนนี้มีคนเดียวครับผมมีคนเดียวแล้วก็มีกันจริงจริงก็ก็ให้มันเป็นตามยถากรรมที่มันจะเกิเดขึ้นจริงๆนี่แหละรครับๆๆอะไรนะยะ <ไง S 2> ทางระยะทางแบบที่ผมบอกอ่ะเก <yapmış S 1> <ๆ>าหลีอ่ะมันก็แค่ปักซอยมันมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับเออใช่เนี่ย ร่งหนักมากครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมีการปรับปรับกันไปปรับกันมาเพราะว่ามีกลุ่มที่เข้ามาทั้งชอบทั้งไม่ชอบทั้งไม่ได้อยากเห็นเราเข้าไปในไลฟ์ทั้งอยากเห็นเราก็ต้องปรับทุกอย่างให้สุดท้ายเนี่ยทุกอย่างที่ต้องเตือนสติกันไปไม่ว่าจะที่เป็นผมที่ออกไปเตือนสติเพื่อนๆหรือเ,เพื่อนๆออกมาเตือนสติผมก็คือทุกอย่างมันยังต้องอยู่ตามบนโลกแห่งความจริงที่มันจะเกิดขึ้น,นอะไรเงี้ยครับผมมี จะบอกว่าเข้ามาเลยคุณได้ดผมประโยชน์อะไรไปผมก็ได้มิตรภาพเพิ่มขึ้นผมก็ได้ความรักมากขึ้นถึงผมจะต้องเจออะไรที่เครียดๆหลายคนไม่รู้แต่สุดท้ายผมก็ยังได้กำลังใจกับคนอีกมากมายที่เข้ามาไม่ต้องห่วงนะครับ เราร้อง,อง,องสองรอบแล้วนะเนี่ยน่าจะเป็นในชีวิตที่ออกมาเป็นนี้นะผมก็จะพยายามหนึ่งแล้วว่าจะตั้งกขกดกับตัวเองแล้วผมคงไม่ออกมาง,ง,งแนะอแงอะไรแบบนี้เพราะผมก็ไม่ได้ชอบเห็นภาพอะไรงั้นเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ได้ต้องให้ผมได้ออกมาระบายบ้างาเพราะมันมีอีกร้อยเรื่องพันเรื่องที่พวกคุณไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่สุดท้ายก็คือว่าถ้าโดยรวมคนแก่ที่ผมได้รู้จักเพิ่มขึ้นคนที่อายุเท่ากันคู่แบบความเมตตาที่เขาให้ผมความน่ารักที่โอ้โหแบบ เขานั่งดูเนี่ยถ้าผมแบบทำอะไรคือตอนนี้ผมแคร์ทุกคนมากก็ทุกคนมีความสุขผมแน็กก็มีความสุขด้วยครับทุกอยถางในการที่เป็นขับเชียร์ให้เราเปิดการ์ดมันสดดันออก่าหรว่ามันเป็นกำลังพลรวมคืว่าต้องเดินหด้หรือยังไงโอ้โหกดดันชิบหายเลยครับผมแต่ว่ามันไม่เป็นไรก็คือว่าผมยังบอกว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ตัวผมจะตัดสินใจทุกอย่างเองด้วยแล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเราปล่อยให้มันเกิดขึ้นตามสิ่งที่มันต้องเป็นนะครับถึงมันจะไม่ได้ธรรมชาตติแ่มันก็ เราใช้ความจริงใจเข้าไปด้วยเนี่ยคือความธรรมชาติที่เราทําอะไรเงี้ยมีความสุขมากแล้วตั้งแต่วันนี้ผมจะพยายามฝึกอะไรมากมายผมอยากไปช่วยคนอีกมากมายเลยอ่ะที่แบบเขาทักเข้ามาถึงมันจะเป็นผลประโยชน์แต่มันก็เขาได้สิ่งที่ดีไปแล้วก็มีความสุขไม่เป็นไรเชียร์กันได้ต่อไปใช่ครับผมอ่าอนะีต้อนรขอบคุณมาก